อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นหาเห็ดเผาะนะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งในนี่ละในตะกร้าเพิ่นในกระตานี่ละ
โอ้
เอาได้อยู่ตัวล่ะ
ได้อยู่ตัวนี้
เออ ได้อยู่เห็ดเผาะ ทั้งเห็ดเผาะทั้งเห็ดอีหยังแล้วนั่น
ให้เขา
เห็ดเห็ดเผาะฝ้ายหรือเห็ดเผาะหนังครับเนี่ย เห็ดเผาะฝ้ายบ่ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการหาของเพิ่นนะครับ
เนี่ยเขียมเคียบ
คันฝนตกนี่มันเกิดเลยบ่ครับเห็ดเผาะนี่ อืม
ฝนตกใจหมดอยู่คนวันเพิ่น
มันก็สิโผล่ขึ้นบ่ครับ
แม่น
อ่ะมาเบิ่งวิธีการหาของเพิ่นนะครับใส่เสียม ในการหาแล้วก็ เอ่อนี่แหละครับเอาเสียมตวัดไปแบบนี้กวาดไปแบบนี้ครับ
บ่มีดอกไปทางผุนจังสิมี
ทั้งพุ่นบ่ อ่ะมาเบิ่งเพิ่นหาเห็ดเผาะนะครับ พี่น้องครับ ใส่เสียมนะครับในการหา
ให้มาเอาบักหมี่
โอ้เฮากวาดแนวนี้คันคันเห็นมันก็สิขึ้นมาเลยบ่ครับ
เนียนจ้ะ
ชอบถ่ายคลิป <laughs> ก็เลยมาขอถ่ายคลิป อยากหาหนูคิดฮอดอีแม่ใหญ่ แม่เฒ่า
บ่เห็น
อืม
สายสายนี่พี่มาเบิ่งนี่นี่เจอแล้ว
หืม หามาเบิ่งทั้งพี่นะครับ นี่เพิ่นเห็นแล้ว โอ้โอ้ใช่ล่ะ โอ้นี่บ่อ๋อเป็นแบบนี้บ่ครับเนี่ย
อยู่จังซี่
สิอยู่แบบนี้เห็ดเผาะ
แม่น อืม
เห็ดเผาะฝ้าย
อืม
เห็ดเผาะหยอ
อืม
ค่ะเห็ดเผาะ
อืมได้แล้วหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกหนึ่งดอก
มันบ่ค่อยมีคือทางเขาทางเฮามันบ่ค่อยมี
สามร้อย
อืม
ซื้อโลละสามร้อยให้ยายแล้วแกงให้แม่แล้วแกง
โอ้นั่นเด้แม่นบ่ครับเนี่ย โอ้พอแล้วพอแล้วพี่น้องนี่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  โอ้ ดอกกำลังอ่อนๆเนาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ ได้แล้วได้แล้ว
ดอกน้อยมัน
ไว้เย็นได้ป้นบ่ล่ะ
อืมเอาไว้ให้มันเกิดไหม
เอาแต่ได้สามดอก
บ่
ป้นก็ลอยในกระแตไม่ใหญ่ๆ เขาบอกแล้วหมาน
ฮะนี่ล่ะ เพิ่นได้หลายอยู่นะครับ พี่น้องครับนี่เห็ดเผาะ เริ่มมีแล้วนะครับ
ว่าบ่ มองเขาเคลียร์ใบสมแล้วมันอยากออกอยู่เด้
แม่นเพราะว่ามันสอนเขามาเอามันสิดอกน้อยๆแม่นบ่ ดอกน้อยเขาก็บ่เอาบาดนี้เขาก็ถมดินถมไว้
หยังเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ต้องให้เรากลับมาเด้อได้ยินเลยนะ
ได้อีกบ่
อืม
ได้เอาได้เอาเถอะ
อืม
โอ้ย บ่ได้แล้วบ่เห็นแล้ว
ครับ หายากคือกันเนาะ
แม่น
มันบ่หลายบ่ครับหรือจั่งใด
บ่บ่
หม้องใดล่ะมันออกหลายเคยไปได้หม้องหลายๆแหน่บ่
จักสิว่าหม้องใดหลายมันก็ส่ำกันหมด
บ่มันมีน้อยๆส่ำนี้แหละเนาะ
แม่นมันก็มันหายากเนี่ย
ครับเฉพาะมันราคาแพงเนาะเห็ดเผาะนี่เนาะ
อืม โอ้ยขายร้อยหนึ่งสอยสองร้อยบ่ขายเด้อเลย
ครับ มันมันหายากเนาะ
อืมเอาไว้เก็บกินโดนๆก็ยังได้อีหลี
ครับ